ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยเขาก็พยายามหาวิธีการหาทางออกอยู่
อืม
ถึงแม้โอเคเรื่องของแมตช์ทางการเขาอาจจะมีไม่เยอะแต่เขาก็มีแมตช์อุ่นเครื่องที่ไม่เป็นทางการและนักเตะเหล่านี้ที่เล่นได้ดีเนี่ย คือเขาเล่นมาตลอด
ค่ะ
ชุดนี้เขาพยายามให้โอกาสเราเห็นโค้ชของฮายอกจุนของเราเนี่ยเขาให้โอกาสนักเตะมาเล่นเนี่ย17
อืม
ปี 19 ปีให้มาเล่นและไม่ได้มาเล่นแค่แมตช์นี้แมตช์เดียว
ค่ะ
คือเล่นมาก่อนแล้วนะครับอุ่นเครื่องก็ที่ผ่านๆมาก็ใช้ชุดนี้แหละยืนพื้นมาตลอดเลยอันนี้ผมขอบอกสารภาพส่วนตัวตอนที่ผมไปดูทีมชาติไทยซ้อมเสร็จปุ๊บเป็นคิวของลาวที่ซ้อมก่อนเจอไทยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะยังไงคะ
Official Training ผมยอมรับว่าผม ประมาททีมชาติลาว ผมก็คุยกับผู้สื่อข่าวบอกว่าอุ้ยพี่ลาวเนี่ยเขานักเตะตัวเล็กจังเลย
อืม ใช่
เขาโทษนะคือดูเหมือนกล้ามเนื้อยังไม่ใช่นักฟุตบอลชุดใหญ่อะ
อา
แต่บอกเลยผมคิดผิด
ค่ะ
แล้วผมก็พูดตอนบรรยายไปแล้วว่าผม และทุกๆคนน่ะต่อจากนี้ผมบอกเลยเขาดูถูกทีมชาติลาวทีมชาติติมอร์เลสเต้
อืม
หรือบรูไนหรือทีมที่ดูจะเป็นรองบอลคุณเลิกคิดได้เลยแบบนั้น
ค่ะ
ผลงานมันออกมาแล้วเตยกับการบุกเสมออินโด 3-3 เนี่ยผมบอกเลยนะอินโดไม่มีข้ออ้างนะครับเตรียมทีมไม่ดีแล้วไงคุณเล่นในบ้านคนดูคุณก็เยอะ
อืม ใช่ แฟนๆเยอะอยู่แล้ว
ใช่แล้วนักเตะที่มาเนี่ยหลายๆคนก็ยังมีชุดที่ติดชุดใหญ่มาก่อนนี้เล่นคัพบอลโลกก็มี
ค่ะ
มาเซโลเฟอร์ดินานด์
อา
อ่ะ คุณอยู่ออกฟอร์ดซิตี้ในลีกของลีกวันอังกฤษ
ค่ะ
แต่คุณน็อตหลุดเมื่อวานคุณไปสกัดนะครับเสียไฟแดง
ใช่ ก็เลยใบแดงเลย
ใช่ไหมเหลือ10 คนผมถามว่าอย่างเงี้ยคุณมีประสบการณ์อาเซียนคัพเฟอร์ดินานด์ก็เคยเล่นมาแล้วเตยในครั้งก่อน
อืม
ก็เล่นมาแล้วแต่ครั้งนี้คุณน็อตหลุดฉะนั้น เรื่องที่หมดที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับอย่าไปโทษเลยว่าเตะคุณเป็นดาวรุ่งอะไรผมเชื่อเหลือเกินนะครับนักเตะอินโดนีเซียชุดนี้ที่เป็นชุดที่ค่าเฉลี่ยอายุอาจจะน้อย
ใช่ อืม
ประสบการณ์ผมว่าในเกมระดับนานาชาติระดับใหญ่ๆสูงๆเนี่ยในลีกเองหรือในทีมชาติภาพรวมก็ดีกว่าลาว
ค่ะ
เช่นเดียวกับไทยครับน้องเตยที่เราเสมอลาวเนี่ยหมดข้ออ้างนะครับ
อืม
เสมอคือเสมอ
ใช่
ผมบอกเลยและก็ใช้ผลที่เราเสมอเนี่ยมาเป็นแรงผลักดันไง
ค่ะ
เรามองเป็นมุมที่มันดี
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตามช anel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ